อเฮ้อทีเพราะว่า เฮ้อเฮ้อ ถีบถีบนี่ถีบ ปึ้งเออถีบปึ้งมาแทง ฮึมาแทงปึ้งฟันศอก
แตกกลาง
ปึ้งฟันศอกเออเฮ้ย เฮ้อเฮ้อเออ
ต่อพี่ยอดเร็ว นี่แบบนี้
ถีบ ปึ้งเออ อึ๊บอึ๊บออกวุธเยอะๆมาปึ้งฮึ
ขยับเข้ามาอีก
ฮึต่อยทีมาดิฮึ
เออเอออยากกันนะแบบนี้
แรงไหม
ตั้งแต่โดนเชือกแล้วกูยังไปโดนอยู่บ้าน
เออมา ฟันศอกอ้าปากดิอ้าปาก
อยู่บ้านตอนไหน
เดี๋ยวเราเหนื่อย ไปไปปุ๊บอย่างนี้มันเหนื่อย
อี
เองต้องหายใจด้วยถอนหายใจด้วยเยี่ยมมาเร็ว
ขา
เฮ้อ เอ็งเอ็งไปไปกระเปรี้มอย่างนี้มันเหนื่อยเลย
ขายางเลยสับขาสับขาสับขา
เออเฮ้อเตะแบบฮู้
ไอ้ฮอนทางนี้มันต้องกระโดดเชือกเลย
กันเลย ฮู้เลยเร็ว
เออแบบนี้เลย
มาไปฮึบฮึบเออเร็วแรงแรงฮึบฮึบเออ แรงแรง
ขออย่างนี้สิ
ฮึบฮึบอ่ะโชว์สิบทีแล้วเร็วเร็ว หนึ่งสองสามสี่ห้า